วังเทเวศร์ หรือวังพลตรี พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระจันทบุรีนฤนาถ เป็นวังที่ประทับของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระจันทบุรีนฤนาถ หม่อมเจ้าอัปษรสมาน กิติยากร และทายาทในราชสกุลกิติยากร ตั้งอยู่บริเวณถนนกรุงเกษม ปากคลองผดุงกรุงเกษม ริมแม่น้ำเจ้าพระยา แขวงวัดสามพระยา เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ทางทิศใต้ติดกับวังเทวเวศร์ ทางทิศตะวันออกติดกับวัดนรนาถสุนทริการาม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานที่ดินบริเวณป้อมหักกำลังดัสกร ซึ่งไม่ได้ใช้งานแล้วสร้างพระตำหนักพระราชทาน รวมกับที่สวนอีกสองแปลงที่ทรงซื้อไว้ และที่ดินฝ่ายเจ้าจอมมารดาเหม พระมารดาของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีเสาวภางค์ ซึ่งพระองค์เจ้าศรีเสาวภางค์น้อมเกล้าถวาย รวมเป็นอาณาบริเวณตั้งแต่ริมแม่น้ำเจ้าพระยามาจนถึงบริเวณถนนกรุงเกษม ตำหนักในวังเทเวศร์ประกอบด้วย พระตำหนักพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระจันทบุรีนฤนาถเป็นตึกสองชั้น ทรงสี่เหลี่ยม ตกแต่งหน้าต่างชั้นบนเป็นซุ้มโค้งกลม ประดับกระจกเป็นรัศมีพระอาทิตย์ครึ่งดวง เฉลียงชั้นสองของมุขหน้าเป็นเฉลียงกว้าง บนเสาของราวลูกกรงตั้งกระถางหล่อปลูกต้นไม้ เสาสี่เหลี่ยมรับเฉลียง ประกอบด้วยซุ้มโค้งกลม ตัวอาคารมีเฉลียงเล็กทุกด้าน ผนังประกอบด้วยเสาอิงแบบดอริกและไอโอนิก ผนังชั้นล่างสลักเป็นลายอิฐ ผนังส่วนใต้หลังคาเจาะช่องสี่เหลี่ยมผืนผ้า สลักปูนเป็นกรอบ และมีหูช้างสลักลายประดับใต้ชายคา ช่องลมเหนือประตูตกแต่งด้วยลายไม้ฉลุลายละเอียด บริเวณสนามวงกลมด้านหน้าตั้งตุ๊กตาปูนปั้นแบบกรีก กระถางปูนปั้น ประดับลายปูนปั้น พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระจันทบุรีนฤนาถ ทรงประทับอยู่ที่ตำหนักนี้ตลอดพระชนม์ชีพ ต่อมาภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง พ.ศ. สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พระยาอนิรุทธเทวา หม่อมหลวงฟื้น พึ่งบุญ ได้ขายบ้านบรรทมสินธุ์ที่ถนนพิษณุโลกให้รัฐบาล และได้ซื้อพระตำหนักนี้เป็นที่อยู่ของตระกูลอนิรุทธเทวา ตำหนักหม่อมเจ้านักขัตมงคลกิติยากร เป็นบ้านสองชั้นทรงกลม แบบบ้านแถบเยอรมนีออสเตรเลีย หันหน้าออกแม่น้ำเจ้าพระยา นอกอาคารมีลานไม้ดอก ด้านหลังตกแต่งแบบสวนป่า ตำหนักนี้หม่อมเจ้าอัปสรสมานกิติยากร ทรงสร้างประทานบนพื้นที่บริเวณหลังตำหนักใหญ่ แก่หม่อมเจ้านักขัตมงคล กิติยากร และหม่อมหลวงบัวกิติยากร ตำหนักแห่งนี้ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เสด็จประทับมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ และปัจจุบันยังเป็นที่พำนักของทายาทราชสกุลกิติยากร รวมทั้งครอบครัวท่านผู้หญิงบุษบา สถนพงศ์ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตร ครอบครัวท่านผู้หญิงสุธาวรรณ เสถียรไทย และครอบครัวหม่อมหลวงสลาลีกิติยากร ตำหนักหม่อมเจ้าขจรจบกิตติคุณกิติยากร มีลักษณะสถาปัตยกรรมใกล้เคียงกับตำหนักหม่อมเจ้านักขัตมงคลกิติยากร มีลักษณะงดงามกระทัดรัด ต่อมาหม่อมเจ้าขจรจบกิตติคุณกิติยากรได้ขายที่ดินและพระตำหนัก ให้แก่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด เป็นที่ทำการของกรมส่งเสริมสหกรณ์และกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จึงได้ปรับปรุง เป็นสำนักงานอธิบดีกรมตรวจบัญชีสหกรณ์แต่เพียงอย่างเดียว โดยย้ายสำนักงานอื่นๆออกไปจากตัวอาคาร ขอขอบคุณข้อมูลจากวิกิพีเดีย สารานุกรมเสรี